ด่วนคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์ประกาศหาคนที่ช่วยชีวิตลูกชาย คลิปนี้ใจพองโตแน่ฟังให้จบ มีคุณแม่ท่านหนึ่งมาตามหาน้องนักศึกษาที่มาช่วยทำ CPR ปั๊มหัวใจให้ลูกชายของเธอ ขณะที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณลูกชายเนี่ยก็ไปขี่รถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ และระหว่างรอรถพยาบาลมารับ ดันหัวใจหยุดเต้นค่ะ แต่จู่ๆมีฮีโร่มาช่วยคือน้องนักศึกษาคนหนึ่งนะคะ มาทำ CPR จนหัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่งโหคนเป็นแม่เนี่ยซาบซึ้งหัวใจมากๆ และทราบภายหลังว่าน้องนักศึกษาคนนี้ชื่อนายคณาศักดิ์นาคเตเป็นน้องอาสาสมัครมูลนิธิกุศลศรัทธาจุดท่าโรงช้างค่ะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยตื้นตันใจมากที่ลูกชายเนี่ยพักฟื้นสติรักษาตัวจากโรงพยาบาล พอถอดเครื่องช่วยหายใจคำแรกที่ลูกชายพูดว่าอะไรลูกคะแม่ลูกอยากขอบวชให้พี่นักศึกษาที่ช่วยลูกด้วยหูยปลื้มใจทันทีที่คุณแม่โพสต์ปุ๊บเกิดอะไรขอแสดงความยินดีกับคุณแม่และคุณลูกชายด้วยนะคะ ที่ได้เจอฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเธอไว้แล้วค่ะ และน้องนักศึกษาก็คือน้องฟิล์มนายคณาศักดิ์นาคเตนั่นเองค่ะ ขออนุโมทนาบุญและยินดีด้วยนะคะ กับการรอดชีวิตใครที่ให้เนี่ยจิตใจย่อมสูงกว่าเป็นผู้รับอย่างแน่นอน ชอบข่าวพลังบวกดาฝากกดติดตาม คอมเมนต์แชร์ด้วยนะคะดาฝากคอร์ส Wonderful Space คอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพื้นที่ปลอดภัยฮีลใจให้พลังบวก สนใจสมัครด่วนหน้าโปรไฟล์ TikTok ดาได้เลยค่ะ